คลิปนี้เสนอตอน อุทยานแห่งชาติภูเวียง วงเล็บสอง มาดูเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติกันครับ วันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตอนนี้ก็มาถึงลานกลางเต็นท์ดาดฟ้า อุทยานแห่งชาติภูเวียงแล้วครับ อ่าเหมาลานครับ <laughs> วันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ อาจจะช้าไปบ้าง มาวันนี้ก็ เช่าครับ เช่าเต็นท์ ลองเช่าเต็นท์อุทยานดู สองร้อยยี่สิบห้า บาท นะยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาบอกจ่ายทีเดียวเลย รวมค่ากางเต็นท์สามสิบบาท ก็น่าจะเป็น สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ <laughs> เอาเนี่ยนอนตรงนี้แหละ ลานกลางเต็นท์ดาดฟ้าเนี่ยแหละอุทยานแห่งชาติภูเวียง เต็นท์ก็ตัวตัวนี้เลยครับเต็นท์ เต็นท์แรกนี่เลย ของนะครับ ของก็ยัดมาไว้ในรถเลย พวกนี้ก็อยู่ข้างนอก ชุดนอน น้ำดื่ม รองเท้าบูท ตอนนี้ก็ ใส่มาเลย แบบนี้มันมันต้องการรถเข็นนะครับ รถเข็น มันก็ขนทีละชิ้นทีละชิ้นลงรถอ่ะ อันนี้ก็เสื้อผ้า กล้อง แต่ผมก็เอาเต็นท์มาอยู่นะ เต็นท์เนเจอร์ไฮก็เอามาเผื่ออยู่ โอเคครับ ของก็อยู่ในรถอย่างนี้เลย ถามว่าสะดวกไหม สู้รถตู้ไม่ได้ครับ ขายซะเลยครับไปซื้อรถตู้ <laughs> หรือเอามาแลกรถตู้รถตู้มันนอนได้เลยอ่ะเออ รถสี่ประตูมันนอนไม่ได้ข้างหน้าก็สั้นข้างหลังก็สั้น มาดูเต็นท์ครับ กว้างใหญ่นะครับเนี่ยสองร้อยยี่สิบห้าบาทเนี่ย มี มีหน้าต่างรอบนะประตูเดียว หนึ่งประตูสามหน้าต่าง มีไฟชีต รอบเลย เออ พอดีมันถ่ายย้อนแสง สบายมาก ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟเบอร์หรือเป็นอลูมิเนียมนะผมก็ไม่ทราบ กัน กันน้ำค้างได้ครับเจ้าหน้าที่รับประกัน ถามเจ้าหน้าที่แล้วกันได้ ก็พอจะวางของได้อยู่นะ อ๋อเดินสองชั้นนั่นแหละ ตอนนี้ล็อกสองชั้นนะครับ ข้างมุ้งอยู่ข้างนอก ผ้าใบปิดอยู่ข้างในครับ ใช้ตัวล็อกตัวเดียวกันครับ เปิดมุ้งได้ เปิดได้ พับได้ มีถุงด้วย โอเคเลย สามด้านสี่ด้านเลย หนึ่งประตู สามหน้าต่าง ข้างบน ข้างบนก็มีช่องระบายอากาศ ช่องลม ไม่ทึบนะครับ อันนี้ก็มีช่อง รวมแล้วก็ มีช่องระบายอากาศ ยืนได้สบายเลยครับ หัวผม ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนครับ ไม่ชนเลย หนึ่งร้อยหกคืบหนึ่ง ก็ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเซนนะครับ <laughs> ผมว่าร้อยร้อยแปดสิบเซนก็ยังยืนได้อยู่นะ โอเคครับ ดูพื้นครับพื้น พื้นก็กว้างขวางดีครับ นอนสบายเลย ไม่มีท่อไม่มีรูนะครับ โอ้ กว้างมากเลย ขาผมชนนะ โอ้โห ประมาณสองเมตรมั้งสามเมตรนู่นแหละสองเมตรห้าสิบนู่นแหละเนี่ย กว้างมาก กว้างครับกว้าง สองร้อยยี่สิบห้าบาท